สวัสดีครับผม Frosplay เราจะมาเล่นปืน sniper กันนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่านี่ไง sniper นี่ เป้าหมายคือ 10 kill เป้าหมายคือ 10 kill ใช่ไหมครับ ใช่ มันคือ 10 kill หนึ่ง สอง 2 kill แล้วนะครับ 2 kill 2 kill อ่ะ 2 kill 2 kill 2 kill นะครับ สาม 3 kill 3 kill อ่ะ 3 kill สาม สี่ 4 kill ครับ 4 kill สี่ อุ้ย 4 kill ครับ 5 kill sniper อะไรลงมายิงวะ โอ้โห ผมมีจิตสัมผัสได้ว่า มันจะมีคน หก หกครับ หก หก โอ้โห เอากดทิ้ง sniper โอ้ย reload ดี reload reload เจ็ด แปด 8 kill ครับ 8 kill เก้า อุ้ย ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนนี่ไง เก้าแล้วครับ เก้าแล้ว 10 โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย see you again next time.